วันนี้เราเข้าห้องเรียนแปดโมงครึ่งนะคะ จนตอนนี้ บ่ายสามโมงนะคะ แล้ววันนี้เป็นคาบกิจกรรม ซึ่งวันนี้วิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีของเรานะคะ มีกิจกรรมให้กับ
ไปไหนหมด มานี่เลย เดินมานี่เลยนะ
อ่ะโอเคค่ะ อ่ะมีชะงักนิดนึงนะคะอ่ะ พวกเรานะคะเวทีคอนเสิร์ตอยู่ตรงนี้เห็นไหม วันนี้มีมินิคอนเสิร์ตด้วยนะคะ เดี๋ยวให้เรานะคะ นักเรียนที่มาถึงตรงนี้นะคะ ให้ตั้งแถวเหมือนที่ตอนเข้าแถวหน้าเสาธงตอนเช้านะคะ ตามแผนกที่เข้าแถวหน้าเสาธงตอนเช้านะ ให้หันหน้ามาทางนี้ก่อน อ่ะ
ทำแผนกด้วยแบบแผนก
ใช่ค่ะ
แผนกพร้อมอยู่ไหน
เด็กปวชหนึ่งไหนปวชหนึ่งอยู่ไหน ปวชหนึ่งมานั่งข้างหน้าเลยนะคะ มานั่งข้างหน้าเลยด้านหน้าเวทีเลยนะคะ อ่า มานั่งข้างหน้าเวทีเลยนะคะสำหรับบอร์ดสามพับนะคะ ใช่ค่ะ บอร์ดสามพับที่ ชมรมวิชาชีพต่างๆ ที่เตรียมมานำเสนอในวันนี้นะคะ ชมรมวิชาชีพไหนที่พร้อมแล้วนะคะนำมาจัดตั้งไว้เลยนะคะ เรามีที่ให้วางนะคะ หลังจากที่เสร็จมินิคอนเสิร์ตนะคะ ช่วงที่เป็นมินิคอนเสิร์ตเนี่ยเดี๋ยวจะมีพี่ๆอวทนะคะมา
อบท
เชิญพวกเราไปนำเสนอที่ห้องรับรองของท่านรองผู้อำนวยการนะคะ
นี่คือสภาพก่อนครับ
อ่ะ
อันนี้คือผลไฟเบอร์ครับ
นั่งเหมือนตอนที่เราเข้าแถวตอนเช้าค่ะเด็กๆ
อยากเป็นใครสักคนที่คนทั่วไปเขาจดจำ อยากเป็นใครคนนั้นที่มีความฝันเพียงเป็นหนึ่งของใครหลายคน มันคงไม่ยากเกิน จะได้ทุกอย่าง เราต้องไปเรียนให้รู้
เกเร
ให้เจอให้เข้าใจ อะไรที่ใช่เราหากว่าเราเลือกแล้วก็มั่นใจไม่หวั่นไหว สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นมั่นใจ ตัวเราเองไม่ดีไม่แพ้ใครจะไม่ยากอะไร ถ้าตั้งใจจริง อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี
เดี๋ยวประธานได้ประธานได้
สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝัน
มันเป็นประกันเราต่อ เงี้ยว
เรานั้นมั่นใจ ว่าตัวเราเองไม่ดีไม่แพ้ใครจะไม่ยากอะไร ถ้าตั้งใจจริง อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน ขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการ To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนใหม่ To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการ จาก A และ E to be number one To be number one.
ยิ้มมาอย่างนี้ เสียอาการทุกที ฉันใจ
ไหนดี
ขึ้นทุกทีที่พบเธอ
จะใจ น่าจะน่ารัก
ห้ามใจเอาไว้ก่อน
น่าใจอะไร
อดทนเอาไว้ก่อน ควบคุมอาการตัวเองให้ไหว
ไร
ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้เธอรักคนคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอกมองที่ไรก็น่ารักและสดใส มองตาเธอไม่ไหวฉันคงไปรักคนอื่นไม่ได้หรอก ฉันและไว้เธอเท่านั้น
เฮ้ยบอกไก่ยาว
อยากให้ฉันเธอเท่านั้นน่ารักแบบนี้ใครจะอดใจไหว เอ็นดูตอนที่เธอยิ้มมา ใจมันฟูไม่รู้ทำไมจะรักเธอให้สมกับที่เธอน่ารักไง ห้ามใจเอาไว้ก่อนอดทนเอาไว้ก่อนควบคุมอาการตัวเองให้ไหว ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้เธอรักคนคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอกมองที่ไรก็น่ารักและสดใส คงต้านเธอไม่ไหวฉันคงไปรักคนอื่นไม่ได้หรอก
ก็บอกกันรถมา เอ๊ะมาแล้วรถเงี้ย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 
ชอบเธอได้เปล่า เธอได้หรือเปล่า มันคิดถึงตลอดให้ตาเธอคงไม่อยู่ ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้เธอรักคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอกมองที่ไรก็น่ารักและสดใส คงต้านเธอไม่ไหวฉันคงไปรักคนอื่นไม่ได้หรอก เธอน่ารักคิดถึงได้เปล่าชอบเธอได้เปล่ารักเธอได้หรือเปล่าก็มันคิดถึงตลอดให้ตาเธอคงไม่อยู่